เครื่อง สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ switching นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อัดตู้เชื่อมให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟแบตนะครับ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด ตัวนี้เป็นไฟทางออก เอ ซี นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นจอเครื่องนะครับ เวลาเราไปติดจริงแล้วก็ เซต V ให้มันตรงนะครับ มันจะมีที่ให้เซตอยู่ให้ตรงกับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าแบตมันไม่แข็งผมก็เลย เอาเผื่อไว้นะครับ แบตผมไม่แข็งครับ มันดันได้ switching อยู่ครับตอนนี้ อ่าโหลดผมจะ test ตู้เชื่อมนะครับ อ๋อผมไม่ได้ปรับมาเป็น เอ ซี ลืมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาให้อีกนะครับ เห็นนะครับ พัดลมจะทำงานที่ สี่สิบ องศานะครับ ผมลากเมื่อกี้ในพัดลมยังไม่ทำนะครับ จากหน้าจอก็อยู่ประมาณ นั้นนะครับ หน้าจอเครื่องนะครับ จะบอก V บอกองศาบอกแอมป์ของเครื่องด้วยนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ สามสี่ จุดนะครับ จุดนี้ตัวหนึ่ง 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 แล้วก็เซ็นเซอร์หลักของเครื่องตัวหนึ่งนะครับ คอยปิดเปิดพัดลมนะครับ ทีนี้ มาห่างๆนะครับ เวลาผม ลากนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เรามายิงองศาดูนะครับเท่าไหร่ นี่ก็ยี่สิบเก้านะครับ นี้ห้านะครับ ส่วนของไฮโวลต์พวก ไอ จี บี ที ก็ปกตินะครับ นะครับก็เทสให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ